กราบสวัสดีครับทุกท่านครับ ppfoodstory ครับที่นี่คือตลาดบ้านฟ้าเลอมาเช่ลำลูกกาคลองหกปทุมธานีนะครับร้านนี้ผมขอมาอีกครั้งนะครับร้านไก่ห่อนครน่านหรือว่าข้าวเหนียวไก่ห่อนครน่าน ยี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับขายมา ห้าหก ปีแล้วนะครับราคาไม่ขึ้นสักทีเลยนะผมถามกี่ครั้งแล้วก็ยังไม่ขึ้นราคาแล้วก็ยังไม่คิดจะขึ้นราคานะครับที่ผมมาวันนี้นะมีกรณีพิเศษนะครับทางร้านได้ทำเขาเรียกว่าสูตรหมักสูตรน้ำหมักนะครับทำขายแล้วนะมีคนเรียกว่าเรียกร้องกันมาต้องการน้ำหมักรสชาติที่อร่อยแบบนี้นะครับทางร้านก็เลยนะครับ ผลิตนะครับสูตรน้ำหมักแล้วก็ผลิตน้ำหมักส่งขายแล้วนะครับอย่างไรก็ตามนะเข้าไปดูในคลิปนะครับแล้วก็คำอธิบายในคลิปนะผมจะทิ้งไว้ตรงนั้นนะครับว่าติดต่อได้ทางช่องทางไหนบ้างนะครับถ้ามีจังหวะดีๆเดี๋ยวผมจะแปะคำอธิบายแล้วก็ เบอร์โทรนะครับ ไอ ดี ไลน์ต่างๆไว้ในคลิปนะครับเอาเป็นว่าตอนนี้ไปดูนะครับการขายของทางร้านได้เลยครับว่าขายดีขนาดไหนครับยี่สิบบาทยังมีให้กินนะครับที่นี่ตลาดบ้านฟ้าเลอมาเช่ลำลูกกาคลองหกปทุมธานีครับผม
แล้วนะ
อืมอะไรนะ
ทำเครื่องหมักส่งแล้ว
เครื่องหมัก
ทำเครื่องหมัก
จ้ะ
ยังไง
ก็ รับเครื่องหมักไปต่างจังหวัดก็ส่งได้ทั่วประเทศ
อ๋อเราทำเครื่องหมัก ทำเครื่องหมักขายติดต่อได้ที่ไหนอะ
เบอร์โทรอันเดิมเลยครับ
อ๋อลูกค้าเข้าแล้วให้ลูกค้าก่อน
อันไหนดีคะพี่รวมได้นะคะ
อ๋อเขามีเครื่องหมักด้วยนะครับทุกคนนะ
แต่ไม่ได้มาลงหน้าร้านเฉยๆที่ว่าอ่าถ้าลูกค้าสั่งเราก็ส่งให้
อ๋อถ้าลูกค้าสั่งส่งให้เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ในคำอธิบาย
อ่า add ไลน์ add add ไลน์ ไอ ดี ไลน์เบอร์โทรนี้ครับ
add ไลน์ ไอ ดี ไลน์ได้เลยนะครับ
ไอ ดี ไลน์เบอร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 ์ในร้านนี่แหละเบอร์ที่ร้าน
อืมทำเครื่องหมักแล้วนะทุกคนก้าวหน้า ดูการขายของทางร้านนะว่า ขายดีมากๆเลยนะครับยังไม่หยุดกันเลย
อ๋อเป็นหกสิบบาทค่ะ ของพี่เอา เอาตาดัง
ก็
นะ
ครับ
พี่เอาอะไรดีคะ ตับกับพื้นใช่ไหม
ขอบคุณนะครับ
เอาอะไรดีคะ
เอาตับอย่างเดียวค่ะ
ข้าวเหนียวไหม
แล้วก็ข้าวเหนียวด้วยแล้วก็ข้าวเหนียวเปล่า ค่ะ
ข้าวเหนียวเปล่ากี่ห่อนะ
ขายยังไงคะ
ห่อละสิบบาท
เอาสามห่อ
ของเดียวอะไรนะ
ค่ะแป๊บนึงนะ
อันนี้น้ำพริกอะไรคะ
น้ำพริกหมูเจียงไฮ้ครับ ห้าสิบบาท เป็นห้าสิบพอดีเลยครับ ครับอันนี้เนาะ ของพี่อะไรครับ
อย่างเดียวยี่สิบ
ไก่ข้าวเหนียวไหม ไก่ไม่เอาข้าวเหนียวยี่สิบขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่รับอะไรดีครับ
อันนี้หนึ่งแล้วก็
ขอบคุณนะครับ
เอาอันนี้สอง
ไก่สองครับผม
ว่าหลังที่ว่าไก่มันไม่ได้
ใช่เขาหลอกว่าว่า
พี่ครับเอา อันนี้หนึ่งห่อ
เป็นสามห่อ อ๋อแยกกัน
แล้วก็ อันนี้
นี้สองห่อแล้วก็สองอย่างนี้หนึ่งห่อ แล้วก็รวมอีกหนึ่งห่อ ไม่เย็นได้ครับ ใส่ด้วยกันนะครับ ยี่สิบบาทรวมได้นะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับตอนนี้ผมมีเครื่องหมักขายส่งขายแล้วนะครับ
ได้จ้ะ อันนี้ไม่พอผมใส่ตัวนี้ไปแทนนะ
คุณสามารถเอาไป หมัก แล้วก็ทอดขายได้เลยครับผมเครื่องหมักผมมีมีเครื่องหมักให้มีแป้งให้ชุดเดียวเลยไม่ต้องทำอะไรไปถึงก็หมักขายได้เลย ก็ติดต่อเบอร์ที่ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า เจ็ด เก้าแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ก็เลขนี้เลยครับศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า
แยกคนละถุงใช่ไหมครับ
เจ็ดเก้า
แล้วก็ใส่รวมไปเลย
ทั่วประเทศไหม
ขอบคุณนะ
อ่า
ส่งทั่วประเทศครับ
ถ้ายี่สิบหรือว่าสิบบาท
ติดต่อมาได้ครับ แอดไลน์แล้วคุยกันได้ครับขอบคุณมากครับได้ครับส่งที่อยู่แล้วก็แจ้งว่าเอาอะไรยังไง
บาทได้
ว่า ก็น่าจะเป็นตรงนี้นะ
ค่ะ
เอ่อค่าส่ง
อันนี้ เอาเอารวมกัน อ่ะเอา ขอบคุณค่ะที่ไหนดีคะ
อันนี้อะไรไก่
ได้ค่ะพี่
เอาไก่ตับหนึ่ง
ไปตาม ขอบคุณค่ะ
พี่เอาข้าวเหนียวกับตับค่ะ
ของพี่ห่อเดียวใช่ไหม
ค่ะ เท่าไหร่คะ
ยี่สิบค่ะ
ข้าวเหนียวจะหมดกระติก เอามาวันละกี่กระติก
เอามาสี่กระติก
สี่ จะหมดแล้วหนึ่งเหลืออีกสาม ข้าวเหนียวก็สวยนะครับผมดูนะน่ากินนึ่งได้สวยงามเลย ข้าวเหนียวอะไรจากที่ไหนนะ
ค่ะพี่มันเป็นตาเขี้ยวงู
ตาเขี้ยวงูนะ
ค่ะ
อืม คัดพิเศษเลยใช่ไหม
ค่ะเขี้ยวงูคัดพิเศษ อะไรดีคะ
เอาหัวใจ
ยี่สิบบาทนะครับไม่ขึ้นราคามาห้าปี แล้วก็ปริมาณเท่าเดิมด้วยนะครับ
เอารวมกันใช่ไหมเนี่ย
รสชาติก็เหมือนเดิม ขายดีตลอดกาลนะครับร้านนี้ ข้าวเหนียว ไก่ห่อนครน่านตลาดบ้านฟ้าเลอมาร์เช่
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะอะไรดีคะ
หมูกับไก่อย่างละห่อค่ะ
ค่ะ
สแกนนี่ใช่ไหมคะ
ค่ะสแกนได้เลย จะเอาหมูมาให้เอาหมูมาให้ ตัวไหน
วันจ่ายเงินมาก่อนไป
ไก่กับข้าวเหนียวห่อยี่สิบบาท
ไม่เป็นไรเอาถุงไหนก็ได้
ค่ะ
เดี๋ยวดูตังค์ก่อน มีตังค์ไหม
อ่าโอเคมีตังค์อยู่แล้ว
โอเค
ค่ะเอาถุงไหนคะหยิบมาได้เลยค่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวใส่ที่สอง
อ๋ออันนี้อันนี้ของนี้ใช่ไหม
ค่
ถุง
ขอโทษขอโทษอันนี้หกสิบเนาะ
ะ
หยิบได้เลยนะ
ค่ะหยิบได้เลยค่ะ
ครับ
เราอ่านป้ายผิดเราขอโทษ
ตับสองห่อครับ
ค่ะ
ตับอย่างเดียวเลย
ค่ะใส่ถุงเดียวเลย
ข้าวเหนียวตับ
สองห่อครับ